ฮัจยะคอลิฟะห์ร้านอาหารให้ใจค่ะ
ทำไมถึงชื่อร้านให้ใจอยากรู้
คุณแม่ชื่อสมใจตั้งแต่เล็กที่เราเกิดมาแม่จะบอกว่าทำอะไรอ่ะให้ใส่ใจนะลูกแล้วมันจะออกมาดีเปิดหน้าตรงนี้ย่างเข้าปีที่สิบก่อนหน้านี้เปิดอยู่ในชุมชนสุเหร่าจระเข้ขบประมาณสามสิบกว่าปี
ร้านร้านเนี่ยเชฟบุญธรรม
ค่ะ
มาต้องตาต้องใจเหรอเรื่องราวเป็นไง
เชฟบุญธรรมได้แบบ ท่านอยู่แถวหมู่บ้านประเมศแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแกก็แวะมาทานอาหารซึ่งแกเป็นคนชอบทานเนื้ออยู่แล้วแล้วก็เสร็จแล้วแกก็แวะมาทานมีทั้งลูกชิ้นแล้วก็เนื้อตุ๋นแกก็ให้การแนะนำเราสั่งอาหารขึ้นโต๊ะว่ามีอะไรที่ผมทานได้บ้างเขาบอกให้ท่านสั่งมาแล้วที่เหลือเราจะจัดให้ตามที่ว่าถนัดของที่มาทำให้ลูกค้าสุดท้ายแล้วแกก็บอกว่าทุกอย่างโอเคหมด
ไอ้ที่ว่าเมนูแนะนำที่อยู่ด้านหลังมานี่คือเมนูที่เชฟคุณ
ใช่ค่ะใช่
อุ้ยจริงป่ะ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะกระดานนี้คือ
กระดานนี้ทั้งหมดคือ
ที่ที่ขึ้นบอร์ดทั้งหมดค่ะ
อ๋อเป็นเมนูที่เชฟบุญธรรมมาทานวันนั้น
เป็นเมนูที่ขึ้นโต๊ะให้ ค่ะ
สูตรทุกอย่างมาได้มาจากไหน
มาจากใจใจเราที่เราคือเราเป็นคนที่ว่ามีเราทำงานสังคมรวมทั้งงานบริการชุมชนด้วยเราก็เลยไปงานสังสรรค์บ่อยเราก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้ไปทานอาหารตั้งชั้นล่างถึงภัตตาคารเราก็เอาตรงนั้นมาพัฒนาตัวเองว่าเราชอบแบบไหนเราลองทำดูหลังจากนั้นมาปุ๊บเราจะค่อยใส่ใจกับลูกค้าว่าหนึ่งในนั้นลูกค้าเนี่ยต้องการรสชาติแบบไหนมาขอให้บอก เราพร้อมทำให้
บอกมาได้เลย มีแบบลูกค้ามาจากที่ไกลๆไหม
อ่ามีมาจากที่ไกลๆมาเลเซียเหมือนประมาณว่าเขาลงเครื่องแล้วก็เขา search ตามที่เขาเล่นโซเชียลเนาะเป็นร้านเราก็ลองมาทานพอมาทานปุ๊บมันก็จะเหมือนถูกใจเขาก็บอกต่อค่ะหลักๆเลยถ้าเขามาจะเป็นต้มยำกับไข่เจียวทรงเครื่อง
อันนี้ก็เป็นเมนูหลักที่น้องชาวมาเล
ค่ะ ร้านนี้อยู่ซอยเฉลิมพระเกียรติหกสิบสองรเก้าเยื้องกับหมู่บ้านนันทวันสวนหลวงรเก้าค่ะ
ที่จอดรถ
สะดวกสบายค่ะเจ็ดโมงเราพร้อมทำให้หมด
ปิดกี่โมงครับ
หกโมงค่ะ
หกโมงเย็น
ค่ะ
มีวันหยุดไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะก็อยากเชิญชวนให้มุสลิมหรือต่างชาติร้านเรายินดีที่ต้อนรับและบริการเป็นกันเองค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์